เรียนอาจารย์ดอกเตอร์ธวัชบุญแสง ประธานในพิธี กราบนมัสการพระมหาไพวัน วววัณโณ วัดสร้อยทอง กรุงเทพมหานคร คุณจีรพันธ์เพชรขาว หมอปลา มือปราบสัมภเวสี คุณเปรมมากร กราปัญจะ เจ้าของเพจเปรมมาพยากรณ์ และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคน กระผม นายณัฐีฉิมทัศน์ ประธานในการจัดโครงการสัมมนา ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดเรื่อง ความเชื่อคือที่พึ่งทางใจ หรือหลุมพรางทางสังคม ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามีความเชื่อที่อยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุและผล สอง เพื่อให้เกิดจากการเรียนรู้ ความเชื่อในสังคมไทยทั้งในทางที่ดีและไม่ดี สาม เพื่อที่จะนำประโยชน์จากการจัดสัมมนาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สืบเนื่องจากความเชื่อซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยมาอย่างช้านาน ในยุคสมัยที่สังคมยังขาดความรู้ ความเข้าใจในหลายๆเรื่อง ความเชื่ออาจจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเพื่อทำรงสังคมให้อยู่รอด แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไป องค์ความรู้และวิทยาการใหม่ๆ ช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์รอบตัวมากยิ่งขึ้น บางครั้งความเชื่อจึงถูกเปลี่ยนไปเป็นความจริงตามธรรมชาติ ไม่ใช่ผีสางเทวดาดลบันดาลอย่างที่เข้าใจ แม้เราจะบอกว่าอยู่ในยุคดิจิทัล คนไทยก็ยังงมงายบนโลกอินเทอร์เน็ต เรายังเห็นโพสต์ถ้าแชร์ภาพนี้ไปให้ครบเก้าคนแล้วจะโชคดี หรือบางครั้งเป็นการโพสต์ขอความเห็นใจช่วยบริจาค คนไทยเป็นคนใจบุญเห็นปุ๊บก็โอนปั๊บ โดยที่ไม่ได้ตรวจดูต้นทางเสียก่อน เรามักจะได้ยินประโยคที่ว่า ความเชื่อเป็นเรื่องของส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ แต่สื่อมวลชนนี่แหละ ชอบนำเสนอเรื่องนี้ โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ที่ชอบนำเสนอข่าวคนถูกหวย ข่าวการขุดหาตัวเลขจากสิ่งแปลกๆ ข่าวการทำนายดวงชะตา และข่าวเป็นข่าวที่ถูกใจชาวบ้าน แต่นั่นก็ไม่ต่างอะไรจากการใช้ความเชื่อมาทำมาหากิน และสร้างความเชื่อแบบผิดๆให้แก่คนไทยกลุ่มหนึ่ง ดังนั้นจากพฤติกรรมความเชื่อของคนไทยในสังคมปัจจุบันมีทั้งทางด้านที่ดีและไม่ดี จึงทำให้ผู้จัดสัมมนาเสนอแนวทางทำอย่างไรให้ประชาชนรู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อและเลือกที่จะเชื่ออย่างเหมาะสม เพื่อสร้างสังคมฐานความรู้และนำพาประเทศชาติสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดอกเตอร์ธวัชบุญเสง ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการสัมมนาทางสังคมศึกษา เรื่องความเชื่อคือที่พึ่งทางใจหรือหลุมพรางทางสังคมในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ เรียนกราบนมัสการนะครับพระมหาไพวันนะครับวรวันโนนะไว้วัดสร้อยทองนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ นะคุณธีรพันธ์เพชรขาวนะครับนะหรือหมอปลานะครับนะที่พวกเรารู้จักนะครับ นะคุณเปรมมานะครับกาปัญจะนะครับเจ้าของเพจเปรมมาปยากรนะครับและผู้เข้าร่วม สัมมนานะครับนะทุกทุกคนเลยนะครับ กับผมนะครับมีความยินดีและเป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งนะครับนะที่ เป็นประธานนะครับในพิธีเปิด การสัมมนานะครับในหัวข้อ ความเชื่อนะครับนะเป็นที่พึ่งนะครับทางใจนะครับหรือเป็นหลุมพรางทางสังคมนะครับกันแน่นะครับ นะครับนะความเชื่อคือพลังชีวิต การแสดงพฤติกรรมยอมรับในบทบาทอิทธิพลของอำนาจเหนือธรรมชาติด้วยการปฏิบัติตน ประกอบพิธีกรรม ทำกิจกรรมแสดง ความเคารพบูชา ตลอดจนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้อง กับความเชื่อ ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นใจสบายใจเกิดความมุ่งมั่นและมีพลัง ความเชื่อมั่นทางใจที่จะดำเนินชีวิต ที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่ต้องการ พลังชีวิตนี้เกิดจากความศรัทธาเชื่อถือ มักเป็นพลังที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีเหตุการณ์พิเศษและเป็นพลังที่เกิดขึ้นจากภายในของผู้ศรัทธา เป็นพลังความสามารถพิเศษที่ยากแก่การอธิบาย แต่มีความหมายและมีบทบาทที่สำคัญอย่างมาก ความเชื่อบางอย่างที่มี มากเกินไป หรือความเชื่อที่ไร้เหตุผล วงเล็บงมงาย จนกลายเป็นอุปสรรค ขวางกั้นการพัฒนาอย่างที่ควร จะเป็น ความเชื่อบางอย่างถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาด หรือหลอกลวงผู้บริโภค ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมในสังคมไทย ในปัจจุบันนะครับนะที่ไม่สามารถที่จะ จางหายนะครับนะไปนะครับถึงแม้ว่าสังคมไทยจะเข้าสู่สังคมดิจิทัลนะครับ ดังนั้นนะครับการ การเชื่อนะครับเรื่องใดนะครับ หนึ่ง ควรเชื่อที่อยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุและผลนะครับทุกครั้งนะครับจึงเป็นที่มาของการจัดสัมมนา ในรายวิชาสัมมนาสังคมศึกษานะครับซึ่งนักศึกษาหลักสูตรสาขาสังคมศึกษาได้จัดขึ้นนะครับ กระผมต้องขอขอบคุณนะครับพระมหาไพวันวรวันโนนะครับ วัดสร้อยทองกรุงเทพมหานครนะครับ หมอปลานะครับ นะครับคุณเปรมมากราปัญจะนะครับเจ้าของเพจเปรมมาพยากรนะครับและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับรวมทั้งผู้จัดสัมมนานะครับจึงขอให้การดำเนินงานนะครับในการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะครับ บรรลุวัตถุประสงค์นะครับหน้าที่ตั้งไว้นะครับทุกประการนะครับขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกระผมขอเปิดการสัมมนานะครับสังคมศึกษาณบัดนี้ครับครับขอบคุณครับ
ความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน หากเราย้อนกลับไปศึกษาในมุมมองของพระพุทธศาสนา จะ พบว่าความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมีมาตั้งแต่แรก โดยมีนักวิชาการอธิบายว่าการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสังคมไทยนั้นเปลี่ยนไปในทุกยุคทุกสมัย ถ้าย้อนกลับไปแบบดั้งเดิมตามความเชื่อพื้นเมือง เราจะเชื่อในศาสนาผี ก่อนที่สังคมไทยจะนำพระพุทธศาสนาและพราหมณ์เข้ามา และจึงผสมผสานกลายเป็นพุทธแบบไทยค่ะ หากเราไปศึกษาในประวัติศาสตร์ จะพบว่าเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ก่อนที่ศาสนาพุทธและพราหมณ์จะเข้ามาอยู่ในชนชั้นสูง ซึ่งนะคะในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย เรามีการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา จนมาสำเร็จในรัชกาลที่สี่ ทำให้พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยค่ะ มีความเป็นเหตุเป็นผล และเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ นักวิชาการนะคะได้ตั้งข้อสังเกตในสังคมไทยปัจจุบันไว้ว่า เรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยมีบทบาทและมีอำนาจมากขึ้นเหมือนกับในสมัยโบราณ เกิดจาก องค์กรของศาสนาไม่สามารถตอบโจทย์ของคนในสังคมในปัจจุบันได้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงของเมือง หรือแม้กระทั่งการเกิดขึ้นของชนชั้นกลางเนี่ยค่ะ ซึ่งคนกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้อยู่ใกล้วัดใกล้ศาสนาเหมือนคนรุ่นเก่า ทำให้ยังมีความต้องการทางด้านจิตใจ ในแง่ของความไม่มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ แม้แต่สังคม เรื่องเหนือธรรมชาติจะตอบโจทย์และตอบสนองได้ดีกว่า และถูกโหมโรงด้วยตลาดวัตถุมงคลที่มีการขยายใหญ่ขึ้น และวัตถุมงคลบางอย่างก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายค่ะ เชื่อไหมล่ะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีเป็นศูนย์กลางของตลาดวัตถุมงคลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อผสมผสานกับความเชื่อทั้งปัจจัยด้านเศรษฐกิจทำให้ตลาดวัตถุมงคลเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ พูดง่ายๆก็คือเมื่อวัด และ รัฐไม่สามารถพึ่งใครได้ เราจะไปเหลืออะไรให้พึ่ง ก็ต้องใช้ความเชื่อนี้เป็นตัวช่วยค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นในปัจจุบันเราต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ ทำให้คนไทยเนี่ยค่ะเกิดความเครียดความกังวลมากยิ่งขึ้น และจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ที่ทำให้คนไทยเนี่ยเกิดความเครียดความกังวล แต่ยังมีอีกหลายๆปัจจัยอื่นร่วมกัน ที่ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความไม่แน่นอน ปรากฏการณ์แห่งความเปราะบางของชีวิต อันเกิดจากโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ ความวิตกกังวลจากความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น ถึงแม้เราจะมีวัคซีนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่สามารถการันตีได้ว่า เราสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม หากเราเฝ้าสังเกตสังคมไทยในยุคที่ยากลำบากนี้ สิ่งเดียวที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย นั่นคือการหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ แม้ในความเป็นจริง ความเชื่อและ ความศรัทธาจะอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน ไม่ว่าจะมีโควิด สิบเก้า หรือไม่ เพียงแต่อาจจะมีการพัฒนารูปแบบให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้คนมีภาวะเครียด บางคนตกงาน รายได้ไม่มี และคุณภาพชีวิตก็ย่ำแย่ลงด้วยนะคะ ตอนนี้สังคมไทยของเราเนี่ยจะหันไปพึ่งเรื่องมูเตลู หรือเรื่องของโชคลางเนี่ยค่ะ เพิ่มมากขึ้น ผลจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล ได้วิจัยหัวข้อการตลาดที่ชื่อว่า Marketing in the Uncertain World การตลาดของคนอยู่เป็น ระบุว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีผลกระทบที่ตามมา แม้คนไทยจะอยู่คู่กับความเชื่อในศาสตร์ต่างๆมานาน แต่ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น กระทบทั้งประชาชน บ้านเมือง และเศรษฐกิจ ทำให้สัดส่วนของคนที่พึ่งพาความเชื่อ พลังที่มองไม่เห็น สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยผลการสำรวจนะคะ ระบุว่าคนไทยกว่า ห้าสิบสอง ล้านคนเนี่ยหันไปพึ่งเรื่องความเชื่อโชคลาง เห็นได้ทั่วๆไปเลยนะคะ ว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นคนกลุ่มใหญ่ นิยมใส่เสื้อผ้าตามสีมงคล ยอมที่จะเปลี่ยนเบอร์มงคลมือถือ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของตนเอง หรือแม้แต่การเลือกเลือกป้ายทะเบียนรถใหม่นะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปเลือกป้ายทะเบียนรถใหม่เนี่ย ก็ยังมีการเช็คดวงก่อนที่จะออกไปรับด้วยค่ะ จากตัวอย่างเหล่านี้นะคะ เห็นได้ชัดว่าความเชื่อโชคลางศาสตร์ไม่ว่าแขนงไหน ยังคงอยู่คู่กับคนไทยตลอด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่พึ่งทางใจเนี่ย ยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ส่งผลกระทบทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไทยเนี่ยเกิดความเครียด ความกังวลค่ะ และก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถึงความไม่แน่นอน เมื่อชีวิตไม่แน่นอน คนไทยจึงหันไปพึ่งในเรื่องของโชคลางมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยมีผลสำรวจว่าปัจจัยที่ทำให้คนไทยเกิดความเครียดความกังวลคือ หนึ่ง โรคอุบัติใหม่หรือโรคระบาด เช่นโควิด สิบเก้า คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม ความเห็นต่างในสังคม คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน คิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้า การปรับตัวไม่ทันเทคโนโลยี คิดเป็น หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายค่ะ หก ความเห็นต่างในการเมือง คิดเป็น หกสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แน่นอนค่ะ พอเกิดความเครียดขึ้น จากผลการวิจัยก็พบว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยเลย หันไปหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ความเชื่อเรื่องโชคลางต่างๆ หลายๆคนมักจะมีตัวเลขในดวงใจ เชื่อว่าตัวเลขเหล่านั้นจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ เรามาดู ห้า อันดับความเชื่อเรื่องโชคลางกันนะคะ ลำดับที่หนึ่ง การพยากรณ์โหราศาสตร์ ลายมือไพ่ยิปซีคิดเป็น หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สอง พระเครื่องวัตถุมงคลคิดเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลำดับที่สาม สีเสื้อมงคล สีเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า หรือแม้กระเป๋าสตางค์นะคะ คิดเป็น สี่สิบสอง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลำดับที่สี่ค่ะ ตัวเลขมงคล เช่น การเปลี่ยนเบอร์มือถือ เลขป้ายทะเบียนรถคิดเป็น สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ เรื่องเหนือธรรมชาติคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความเชื่อเรื่องโชคลางต่างๆ ก็พบว่าคนสามารถเข้าถึงคอนเทนต์พวกนี้ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีอิทธิพลต่อการรับรู้วิธีการดำเนินชีวิตของคนในยุคนี้เป็นอย่างมาก เป็นไปตามปกติที่ทุกคนสามารถมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว สามารถใช้ได้ทั่วถึง พฤติกรรมเหล่านี้เองนะคะ ทำให้ สายมูเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเราต้องหาหมอดูหรือร่างทรงตามบ้าน แต่เดี๋ยวในยุคอินเทอร์เน็ตทั่วถึงทำให้ช่องทางการเช็คดวง หรือโชคลางต่างๆ สามารถทำได้ง่ายๆผ่านโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง บุคคลรอบข้างคิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นๆ คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่ หนังสือพิมพ์นิตยสารคิดเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และลำดับสุดท้ายสื่อโทรทัศน์คิดเป็น สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อสังคมไทยของเราเนี่ยยังให้ความสำคัญกับความเชื่อเป็นอย่างมาก และเกิดการเปราะบางในชีวิต เกิดจากสภาพแวดล้อมของสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างไม่แน่นอน บางครั้งทำให้ความเชื่อไม่ได้เป็นที่พึ่งทางใจ แต่กลับกลายเป็นหลุมพราง มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ใช้ความเชื่อมาหลอกหาเงิน เนี่ยพวกเรานะคะจึงหาแนวทางทำอย่างไรให้ประชาชนของเราเนี่ยมีความรู้ความเท่าทันไม่ตกเป็นเหยื่อ และสามารถเลือกที่จะเชื่อได้อย่างเหมาะสม เพื่อสร้างสังคมฐานความรู้ และนำพาประเทศชาติของเราเนี่ยค่ะไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ค่ะ ขออนุญาตแจ้งข่าวให้ทราบนิดนึงนะคะว่าตอนนี้นะคะหมอปลากำลังติดภารกิจอันใหญ่หลวงนะคะ เนื่องจากหมอปลานะคะได้ไปช่วยชาวบ้านค่ะ ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราทุกท่านนะคะ ในการถามคำถามจากวิทยากรนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ถามก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เราเชื่อว่าทุกท่านได้เรียนรู้แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ไปกับความเชื่อของพวกเราเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนค่ะ ได้ทำหน้าที่พิธีกรเป็นอันที่สิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดิฉันค่ะ นางสาวจุฬาลักษณ์ยงประเดิมค่ะ
และดิฉันนางสาวกมลวรรณ นวลศรีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ เราจะส่งต่อให้กับพิธีกรภาคสนามกันเลยนะคะ ขอเชิญคุณเฉลิมเกล้าและคุณนิพักขนันท์ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณกมลวรรณและคุณจุฬาลักษณ์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการสัมมนาในวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นความเชื่อคือที่พึ่งทางใจหรือหลุมพรางทางสังคม โดยการสัมมนาในวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้ไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นแรก ปรากฏการณ์ทางสังคมของความเชื่อในปัจจุบัน ประเด็นที่สอง การเปลี่ยนผ่านของความเชื่อสังคมไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน ประเด็นที่สาม ความเชื่อศาสนาในสังคมไทย ประเด็นที่สี่ ความเชื่อสังคมไทยในยุคดิจิทัล ประเด็นที่ห้า ความเชื่อการประกอบอาชีพ ประเด็นที่หก ความเชื่อคนรุ่นใหม่ ประเด็นที่เจ็ด ความเชื่อการเลือกคู่ครองแต่งงาน ประเด็นที่แปด ความเชื่อที่พึ่งทางใจ ประเด็นที่เก้า ความเชื่อกับหลุมพราง ประเด็นที่สิบ
ไหนอะ
ความเชื่อสังคมไทยในอนาคต
เปิดนะเปิดนะ
ประเด็นที่สิบเอ็ด ความเชื่อหลุมพรางหรือที่พึ่งทางใจ และผู้ติดตามการไลฟ์สดคะ
อะไร
อย่าลืมทำแบบประเมินการเข้าร่วมสัมมนากันด้วยนะคะ
ไม่เหลือมือ
ทางผู้จัดสัมมนาได้ปักหมุดลิงก์ประเมินไว้ในคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ผู้ติดตามการไลฟ์สดผ่าน Facebook ตอบแบบประเมินปุ๊บ ทางเราก็จะมีเกียรติบัตรส่งมอบให้ท่านทันทีเลยค่ะ
ครับ การสัมมนาสังคมศึกษาในวันนี้นะครับ ทางผู้จัดสัมมนาหวังว่าการติดตามนะครับไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ ผู้ชมนะครับจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อกันมากขึ้นนะครับ และสำหรับการสัมมนาในวันนี้นะครับกระผมในนามตัวแทนของผู้จัดสัมมนานะครับ ต้องขออภัยนะครับในความไม่สะดวกนะครับของหมอปลานะครับ ที่ท่านต้องไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ที่ตกทุกข์ ร้อนยากนะครับ และก็ในส่วนของพระมหาไพรวัลย์นะครับ ท่านก็มีกิจนิมนต์นะครับ เร่งด่วนจึงไม่สามารถเข้ามาร่วมสัมมนาในช่วงเที่ยงในช่วงเที่ยงได้ครับผม
ค่ะ ก่อนจบการสัมมนาในวันนี้ ขอเชิญนายณัฐีฉิมทัศน์ ประธานโครงการสัมมนาทางสังคมศึกษา กล่าวรายงานสรุปและกล่าวปิดการจัดสัมมนาสังคมศึกษาในครั้งนี้ ต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนอาจารย์ดอกเตอร์ธวัชบุญแสง ประธานในพิธี กราบนมัสการพระมหาไพรวัลย์ วรวัณโณ คุณเปรมมากร กาปัญจะ เจ้าของเพจเปรมมาพยากรณ์ และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคน กระผม นายณัฐี ฉิมทัศน์ ประธานในการจัดโครงการสัมมนา ในนามตัวแทนผู้จัดสัมมนา เรื่องความเชื่อคือที่พึ่งทางใจ หรือหลุมพรางทางสังคม ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้าร่วมการจัดโครงการสัมมนาในครั้งนี้ ขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่าน ประกอบไปด้วยพระมหาไพรวัลย์ วรวัณโณ วัดสร้อยทอง กรุงเทพมหานคร และคุณเปรมมากร กาปัญจะ เจ้าของเพจเปรมมาพยากรณ์ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยและถ่ายทอดประสบการณ์ แสดงมุมมองความคิดเห็น และทัศนคติที่เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อคือที่พึ่งทางใจ หรือหลุมพรางทางสังคม รวมถึงขอขอบคุณอาจารย์ดอกเตอร์ธวัชบุญแสง ประธานในพิธี ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำรายวิชาสัมมนาทางสังคมศึกษา ที่ได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้จัดโครงการสัมมนาในครั้งนี้ ตลอดถึงการให้คำแนะนำ คำปรึกษา ตลอดระยะเวลาของการเตรียมการการจัดสัมมนาในครั้งนี้ จะเห็นได้ว่าการดำเนินการจัดโครงการสัมมนาในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างยิ่ง มีนักศึกษาจากคณะต่างๆ รวมถึงบุคคลที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการสัมมนา มีทั้งสิ้น แปดร้อย คน ซึ่งถือว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้ได้จำนวนของกลุ่มเป้าหมาย บรรลุตามที่คาดการไว้ ขณะเดียวกันการดำเนินงานของผู้จัดสัมมนาฝ่ายต่างๆ ประสบความสำเร็จเป็นไปตามที่เตรียมการไว้ สมาชิกทุกคนทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเลขานุการ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายพิธีการ ฝ่ายพิธีกร ฝ่ายสวัสดิการ ฝ่ายโสตทัศนูปกรณ์ ฝ่ายสถานที่ และฝ่ายปฏิคม ที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้การสัมมนาในวันนี้ บรรลุลุล่วงได้ตามวัตถุประสงค์ และออกมาอย่างดีที่สุด สุดท้ายนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมในนามตัวแทนผู้จัดสัมมนา ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
สำหรับในวันนี้นะครับกับผมในนามของตัวแทนผู้จัดสัมมนา ขอขอบพระคุณผู้ติดตามการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ทุกท่านที่ให้ความสนใจและเข้าร่วมโครงการสัมมนาสังคมศึกษาในหัวข้อความเชื่อคือหลุมพรางทางสังคม ทางใจหรือหลุมพรางทางสังคมในครั้งนี้ แล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่าน รวมทั้งอาจารย์ดอกเตอร์ธวัชบุญแสง อาจารย์ประจำวิชาสัมมนาสังคมศึกษาที่ได้ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือตลอดการจัดเตรียมงาน จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณ